สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเข้าไปในโลกของ Library of Heaven's Path กันนะคะ บทที่ 326 ถึง 330 ค่ะ ลองจินตนาการว่าเราเข้าไปอยู่ในสถาบันเทียนอู่เลย เราจะไปติดตามเรื่องราวของอาจารย์ลึกลับคนหนึ่งชื่อหลิวเหล่าซือแล้วก็ผลกระทบที่เขามีต่อนักเรียน โดยเฉพาะมู่สวยฉิงกับลู่ฉงค่ะ
เป็นช่วงที่น่าติดตามมาก ในโลกผู้ฝึกยุทธเนี่ย อาจารย์กับเคล็ดวิชาเนี่ยสำคัญสุดๆเลย การมาของหลิวเหล่าซือนี้แบบว่าเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะเลยครับ
งั้นเราเข้าไปดูในห้องเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนั้นมู่สวยฉิงกำลังมองหลิวเหล่าซือแบบไม่เชื่อสายตาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือหลิวเหล่าซือเรียกนักเรียนคนหนึ่งออกมา แล้วก็ชี้เลยนะว่าเนี่ยโคจรพลังผิดพลาดมาตลอด
ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ยังแนะนำให้เปลี่ยนไปฝึกเคล็ดเพลิงบูรพาอีก ซึ่งเคล็ดนี้ขึ้นชื่อว่าแรงมาก อันตรายด้วย โดยเฉพาะกับคนที่เคยเจ็บมาก่อน
ตรงเนี้ยแหละครับที่มันพีค คือปกติใครจะกล้าให้คนเจ็บไปฝึกเคล็ดแรงๆแบบนั้น แต่หลิวเหล่าซือมองว่าไอ้ความแรงเนี่ยมันจะช่วยเผาปัญหาเก่าได้
แล้วผลเป็นไงคะ
เหลือเชื่อครับ นักเรียนคนนั้นทะลวงระดับพลังได้ทันทีเลย ตรงหน้าทุกคนในห้องเรียน
โห สุดยอดไปเลยค่ะ แล้วไม่ใช่แค่คนเดียวนะคะ ได้ยินว่าไม่ถึง 4 ชั่วโมง หลิวเหล่าซือก็ชี้แนะคนอื่นจนทะลวงระดับกันหมดเลย
ใช่ครับทำเอามู่เสือฉิงที่ตอนแรกยังสงสัยเนี่ย อึ้งไปเลย เริ่มแบบ เอ๊ะ หรืออาจารย์คนนี้จะเก่งกว่าจางซือที่ตัวเองนับถืออีกนะ
แล้วอาจารย์หลิวก็หันไปสนใจลู่ฉงนักเรียนที่เงียบมากๆคนนั้นใช่ไหมคะ
ครับ ลู่ฉงนี่แทบไม่มีใครรู้จักเลย พื้นเพก็ธรรมดามากๆ กว่าจะได้เข้าเรียนนี่คุกเข่าหน้าสถาบันตั้ง 7 วัน 2 ปีที่ผ่านมานี้แทบไม่พูดเกิน 3 ประโยค
แต่หลิวเหล่าซือกลับท้าเขาบอกว่าจะทำให้พูดเกิน 3 ประโยคให้ได้
แล้วก็มองทะลุไปอีกว่า ลู่ฉงเนี่ยมีความแค้นฝังใจ อยากจะแก้แค้นศัตรูที่ระดับสูงกว่าตัวเองเยอะเลย ระดับธงเสวียนน่ะ
แล้วก็ให้คำมั่นที่แบบฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ ว่าจะช่วยให้ลู่ฉงแก้แค้นได้ใน 10 วัน
นั่นสิครับ ใครได้ยินก็ต้องตกใจ ลู่ฉงนี่คือคุกเข่าลงไปเลย ขอคำชี้แนะทันที ก็เกิน3ประโยคไปแล้วเรียบร้อย หลิวเหล่าซือชนะพนันตั้งแต่ยังไม่เริ่มสอนเลย
แล้วจะช่วยยังไงคะใน 10 วันศัตรูระดับสูงขนาดนั้น
หลิวเหล่าซือเสนอทางลัดครับ คือการฝึกกายาพิษ ซึ่งเป็นศาสตร์ของพวกปรมาจารย์พิษโดยตรงเลย พลังเพิ่มเร็วมาก แต่ก็แลกกับความเจ็บปวดมหาศาลแล้วก็อันตรายถึงชีวิต
ฟังดูน่ากลัวจังค่ะ
ครับ แต่ก่อนจะไปถึงขั้นนั้น หลิวเหล่าซือก็รอบคอบนะ เขาสอนเคล็ดกายาพื้นฐานที่แข็งแกร่งมากๆให้ก่อน คือร่างทองวิถีสวรรค์ ฉบับย่อ เหมือนเป็นการปูพื้นฐานร่างกายให้พร้อมรับมือ
แล้วลู่ฉงก็ทำได้เหรอคะ
แค่2 ชั่วโมงครับ ลู่ฉงฝึกร่างทองวิถีสวรรค์สำเร็จขั้นเล็กน้อย แล้วพลังก็พุ่งพรวดเลย จากระดับติ่งลี่ขั้นต้นไปถึงขั้นสูงสุด
โห2 ชั่วโมง มู่เสยฉิงเห็นแล้วเป็นไงบ้างคะเนี่ย
ก็คุกเข่าขอขมาหลิวเหล่าซือเลยสิครับ ยอมรับเลยว่าตัวเองมองผิดไปจริง ๆ อาจารย์คนนี้ไม่ธรรมดา
เรื่องมันน่าจะจบดีๆ ใช่ไหมคะ แต่เปล่าเลย พอออกมานอกห้องเรียน มู่สวยฉิงที่กำลังอินมากๆ ก็เผลอพูดเปรียบเทียบยกย่องหลิวเหล่าซือว่าสอนเก่งกว่าจางซืออีก
งานเข้าเลยครับตอนนั้น เพราะบังเอิญว่าเจ้าย่ากับศิษย์คนอื่นๆ ของจางซือ มาเยี่ยมที่สถาบันพอดี ตามคำแนะนำของหลิวหลิง
แล้วก็ได้ยิน
ได้ยินเต็มๆเลยครับ เรื่องอาจารย์ตัวเองโดนว่าแบบนั้น
แน่นอนว่าเจ้าย่าไม่ยอมแน่ๆ
ครับ ก็เกิดการปะทะคารมกันเลย ระหว่างมู่เสยฉิงกับเจ้าย่า ต่างฝ่ายต่างปกป้องอาจารย์ตัวเอง สุดท้ายก็ ท้าประลองกันเลย
เดิมพันด้วยศักดิ์ศรีอาจารย์เลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ การต่อสู้ก็ดุเดือดน่าดู ทั้งคู่ระดับบี้สวยเหมือนกัน เจ้าย่ามีกายาหยินบริสุทธิ์ แต่ประสบการณ์ยังน้อยกว่า
ส่วนมั่วสวยฉิงก็เก๋าเกมกว่าใช้เคล็ดหมัดบุปผาร่วงโรย สู้กันจนเจ็บทั้งคู่ สุดท้ายก็เสมอกันไป
ครับ เจ้าย่าศักยภาพสูง แต่ก็อย่างว่าประสบการณ์กับเคล็ดวิชายังตามมู่สวยฉิงไม่ทันในตอนนั้น
ก็เลยนัดล้างตากันอีก3 วัน คราวนี้ใครแพ้ต้องยอมรับว่าอาจารย์ตัวเองด้อยกว่าจริง ๆ เรื่องนี้ยิ่งทำให้ชื่อเสียงหลิวเหล่าซือดังไปใหญ่เลยค่ะ ทั้งเก่งทั้งลึกลับ
หลังจากเรื่องในสถาบันหลิวเหล่าซือหรือจริงๆ ก็คือจางเสวียนปลอมตัวมาเนี่ยนะครับ เขาก็ต้องออกไปทำภารกิจต่อ คือหาสมุนไพรพิษให้ลู่ฉง
เขาไปหาที่ไหนคะ
ตัดสินใจไปที่สมาคมหมอครับ เพราะคิดว่าน่าจะมีสมุนไพรพิษที่ใช้รักษาโรคอยู่เยอะกว่าสมาคมปรุงยาที่เน้นยาบำรุง
พอไปถึงก็เดินเข้าไปขอซื้อเลยเหรอคะ ของอันตรายแบบนั้น
ใช่ครับ เดินเข้าไปดื้อๆเลย บอกขอซื้อยาพิษหมาป่ากับสมุนไพรพิษร้ายแรงอีกหลายอย่าง โดยไม่มีใบสั่งยาจากหมอ
โห ทำเอาพนักงานต้อนรับชื่อหยาโหโรกับยามตกใจหมดเลยสิคะ คิดว่าเจอคนมาก่อกวนแน่
ก็แน่แหละครับ ของพวกนี้มันของควบคุม ต้องมีใบสั่งหรือหมอระดับสูงรับรองถึงจะซื้อได้ มันเป็นกฎเลย
ๆ แล้วพอรู้ว่าซื้อไม่ได้ หลิวเหล่าซือทำไงคะ
เขาก็ถอนหายใจนิดนึง แล้วก็พึมคำออกมาแบบว่า ดูเหมือนข้าคงต้องลองสอบเป็นหมอดูสินะ ซื้อสมุนไพรนี่มันยุ่งยากจริง
ฮะ จะไปสอบเป็นหมอเดี๋ยวนั้นเลยเหรอคะ แค่เพราะอยากซื้อยาเนี่ยนะ
ครับ แล้วก็เดินไปถามทางเข้าห้องสอบหน้าตาเฉยเลย แถมถามต่ออีกนะ ว่าต้องอ่านหนังสือเล่มไหน สอบยังไง ทำเอาคนแถวนั้นอ้าปากค้างกันหมด
โอ้โห คาดเดาไม่ได้จริง ๆ ค่ะอาจารย์คนนี้ เรื่องราวจบลงตรงนี้ได้น่าติดตามมาก ๆ เลยนะคะ
ครับ เราได้เห็นความสามารถที่เหลือเชื่อของหลิวเหลาซือจริง ๆ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของลู่ชง แล้วก็ความขัดแย้งที่กำลังจะระเบิดขึ้นอีก
สิ่งที่น่าคิดตามมาก ๆ ก็คือ ความมุ่งมั่นของตัวละครเนอะไม่ว่าจะแก้แค้นหรือปกป้องศักดิ์ศรีอาจารย์
ใช่ครับ แล้วก็น่าทึ่งที่คนดูธรรมดาอย่างลู่ชง กลับมีศักยภาพซ่อนอยู่ขนาดนั้น รอวันถูกปลุกขึ้นมา
คำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ ด้วยความสามารถวิธีการแล้วก็การตัดสินใจแปลก ๆ อย่างการจะไปสอบหมอแค่เพราะซื้อยาไม่ได้เนี่ย ตัวตนจริง ๆ ของหลิวเหล่าซือคือใครกันแน่ และเป้าหมายลึก ๆ ของเขาคืออะไร
แล้วการกระทำที่ดูเหมือนไม่สนกฎเกณฑ์แบบนี้ มันจะไปสร้างปัญหากับขั้วอำนาจใหญ่อย่างสมาพันธ์ปรมาจารย์ในอนาคตหรือเปล่า อันนี้น่าคิดตามจริง ๆ ครับ